5 ประโยคในชีวิตประจำวัน ตอนที่ 15 ครับ I turn on my laptop. ผมเปิดโน้ตบุ๊กของผม ผมเปิดโน้ตบุ๊กของผม I am checking my email. ผมเช็คเมลอยู่ ผมเช็คเมลอยู่ I have a meeting tomorrow. ผมมีประชุมพรุ่งนี้ ผมมีประชุมพรุ่งนี้ Today I will go shopping. วันนี้ผมจะไปซื้อของ วันนี้ผมจะไปซื้อของ I feed my pet. ผมให้อาหารสัตว์เลี้ยง ผมให้อาหารสัตว์เลี้ยง ขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามครูวิคเตอร์ได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นด้านนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ